สวัสดีค่ะเพื่อนกลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel เช่นเคยนะคะ มื้อนี้ซูก็จะพาเพื่อนๆมาเฮ็ดอ่า อาหารตามเช่นเคยนะคะ ซูจะพาเพื่อนๆมาเฮ็ดอ่า ผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ก็สิเฮ็ดตามสไตล์ตามสูตรของซูนี่เด้อค่ะเพราะว่า อุปอุปกรณ์เครื่องปรุงก็บ่ค่อยครบแต่ว่าก็พยายามเฮ็ดออกมาให้ได้ดีที่สุดซูจะใส่ไก่ประมาณ ครึ่งโตเด้อค่ะเนาะค่ะอ่าแบบสับแบบมีกระดูกนำค่ะบ่ได้เอาแต่เนื้อเนาะค่ะเนาะสูเฮ็ดกินเองกะ ชอบแบบนั้นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไป ลงมือทำกันเลยค่ะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสูจะเฮ็ดออกมาแซ่บหน้าตาเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งกันเลยค่ะ มาเริ่มกันได้เลยค่ะเพื่อนๆผัดพริกแกงใส่ไก่ เดี๋ยวสูใส่น้ำมันก่อนนะคะเนาะ เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันเลยค่ะ ตามด้วยพริกแกงด้วยค่ะเพื่อนๆสองช้อนเนาะค่ะเนาะ ผัดพริกแกงใส่ไก่ใส่ถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆ แล้วผัดไอ้เครื่องแกงให้เขาหอมก่อนค่ะเพื่อน หลังจากผัดเครื่องแกงหอมได้ที่เด้อค่ะเพื่อน สูบ่ใส่น้ำมันหลายเด้อค่ะเพราะว่าไก่ไก่สูอ่ะมันจะออกเดี๋ยวมันจะออกมัน น้ำมันเขาจะออกค่ะ หอมเสร็จเรียบร้อยแล้วสูจะใส่ไก่เลยค่ะ ไก่นี่ เครื่องโตเด้อค่ะเพื่อน แบบมีกระดูกพร้อมค่ะสูสับเป็นเครื่องโตเลยเป็นกระดูกพร้อมเนาะ แฟนบ่ได้กินนำกะ ผัดชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ <laughs> นึกอยากกินค่ะเพื่อนอยากกินอิหยังที่มัน คลุกเข้านะคะ สูตรนี้ซูก็สิใส่กระชายนำเด้อค่ะมันจะได้หอมๆ บ่มีใบโหระพาใส่เลยค่ะเพื่อน บ่ได้ซื้อซื้อไว้มัน ซูซื้อมาอยู่ค่ะเพื่อนใบโหระพาแต่ว่า มันเหี่ยวแล้วนะก็เลยบ่ใส่เนาะค่ะเนาะ ก็นี้เด้อค่ะผัดไปเรื่อยๆจนว่าเขาได้ที่เนาะค่ะเนาะ ผัดมาได้สักพักหนึ่งน้ำมัน น้ำมันไก่เขาก็เริ่มออกค่ะเพื่อน บ่ต้องใส่น้ำมันอีกมีแต่เดี๋ยวผัดให้เขา แห้งจักหน่อยคือเติมน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำมันจากหนังไก่เขาออกมาเองค่ะเพื่อน สีเริ่มงามแล้วค่ะ พอไก่เขาเริ่มได้ที่แล้วค่ะเพื่อนเขาหดโตแล้วค่ะ เดี๋ยวซูจะเติมน้ำเนาะค่ะเนาะ ซูจะเติมน้ำเขาจักหน่อยนึงละค่ะนี่ เดี๋ยวซูจะปล่อยให้เขาเดือดก่อนเด้อค่ะเพื่อนซูจะผัดแบบว่าให้เขามีน้ำน้ำค่ะจะได้คลุกเข้าเนาะค่ะเนาะ ไก่เขาก็เริ่มเดือดแล้วเด้อค่ะเพื่อนเดี๋ยวซูจะปิดฝาเข้าไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งไก่กันเนาะค่ะเนาะว่า สุก หรือยัง เขามีน้ำคลุกคลิกน้ำค่ะบ่คลุกคลิกแล้วค่ะเติบหนึ่งพุ่นละค่ะ จะได้คลุกเข้าเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นซูก็จะใส่นี่ด้วยค่ะถั่วฝักยาวเนาะค่ะเนาะ ถั่วฝักยาวฝรั่ง มีแค่นี้ค่ะบ่ได้มีหลาย <laughs> มีเท่าใดก็ใส่เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกินแบบ อาหารบ่ค่อยครบปานใดค่ะไอ้เครื่องปรุงก็บ่ค่อยครบปานใดแต่ก็ พอเฮ็ดกินได้เนาะค่ะเนาะหลังเลิกงานของซูเนาะค่ะเนาะ ซูจะบ่ให้มันสุกมากเด้อค่ะซูใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วซูก็จะตามด้วย นี่ กระชายเนาะค่ะเนาะซูจะใส่กระชายนำให้มันหอมค่ะเพื่อน กระชายสักสอง ก้านยาวๆ คนทุกอย่างเข้ากันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เดี๋ยวซูขอชิมรสก่อนเด้อค่ะยังบ่ทันได้ปรุงอีหยังแต่ซูขอชิมรสก่อน ซูย้านเครื่องแกงเขาเค็มจนเกินไปค่ะ แม่นอีหลีค่ะเพื่อน ตอนแรกว่าจะใส่น้ำปลา ซูก็จะตามด้วย น้ำตาลเลยค่ะเพื่อนนี่น้ำตาลซูเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวซูยังบ่ทันได้ ปรุงอีหยังเด้อค่ะเพราะว่าซูใส่แต่น้ำตาลเพราะว่าเครื่องเครื่องแกงเฮามันเค็มค่ะเพื่อน ดีเฮาชิมก่อน หลังจากนั้นซูก็จะใส่ไอ้ ผงนัวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพื่อน ผงนัวนี่ซูกะเอาเลยซูบ่ตวง แล้วก็บ่ใส่หลายก็สิใส่แค่พอดีพอดี ให้มันนัวซื่อๆนี่แหละค่ะ ตอนแรกก็ว่าสิใส่ไอ้หน่อไม้นำบัดทีนี้หน่อไม้ซูบ่ได้เอาออกมาเนาะค่ะเนาะซูก็เลยบ่ใส่ใส่แค่นี้ล่ะค่ะเอาแถวที่มี เน้นเฮาเน้นไก่ไก่เครื่องโตเลยค่ะซูสับไว้ อืม อร่อยล่ะค่ะเพื่อน เดี๋ยวซูใส่น้ำปลาน้อยนึงนะค่ะเพื่อนซูบ่ใส่หลายเด้อค่ะเพราะเครื่องแกงเขาเข้มแล้วเนี่ย แค่นี้ล่ะค่ะเพื่อน หลังจากนั้นซูก็สิใส่นี่เลยค่ะ ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆใบมะกรูดแช่แข็งค่ะ ใส่ลงไปเลยหลายๆให้มันหอม ขาดใบโหระพา บ่มีบ่เป็นอีหยังเฮามีใบมะกรูดแล้ว ใบมะกรูดนี่ก็หอมพอแห้งแล้วเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยนี่เด้อค่ะขั้นตอนสุดท้ายของสูตรเด้อค่ะเพื่อน พริกค่ะ พริกให้มันมีสีสันสวยงามเนี่ยค่ะพริกกับนี่เผ็ดคือกันเด้อค่ะเพื่อน <laughs> สีสันสวยงาม บ่ต้องใส่หลายใส่หน่อยๆมันจะเผ็ดจนเกินไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาจัด ตักลงจานเสิร์ฟกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตักเสิร์ฟลงจานกันเลยค่ะ แล้วก็วางพริกใส่ข้างหน้าจักน้อยค่ะเพื่อนให้มันมีสีสันสวยงามเนาะค่ะเนาะ ลูกก็หั่นไว้หน่อยนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วฝักยาวค่ะเห็นบ่ค่ะน่าทานบ่ค่ะเพื่อน เสียดายเนาะค่ะเนาะบ่มีไอ้นั่น พริกไทยพริกไทยเม็ดสดเนาะค่ะเนาะ เฮาอยู่ต่างแดนเฮาบ่มีก็บ่เป็นอีหยังค่ะเฮาเฮ็ดกินดัดแปลงไปค่ะ